สวัสดีทุกท่านอีกรอบนะครับผมเนาะหลังจากที่เรานะครับอัปโหลดไปที่ไหนบ้างแล้วนะเมื่อกี้นี้วิดีโอ 1 อันอัปโหลดไปที่ Facebook นะครับผมเพจของเรานะครับผมเนาะไป YouTube แล้วก็มาที่ TikTok ด้วยนะครับผมเนาะใครที่ไม่มี Account TikTok ก็เล่นไว้หน่อยครับทุกท่านแต่ถามว่าอาร์ตก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ยอดจากอีพวกนี้หรอกนะครับผมเนาะแต่ว่าเราก็ทำไว้นะครับผมทำไว้เพื่อให้เราได้ฝึกนะครับผมเนาะอ่ะอัปโหลดครับผม นะฮะ แล้วก็ select video นะครับผมเหมือนเดิมไปหาเนาะหาอยู่ไหนเหมือนเดิมนะครับผมก็หาทุกรอบก็จะงงๆทุกรอบเนาะอยู่ไหนฟ้านะฮะ ปึ๊บ โตเกียว นะครับผม Product Video Reels 67 Test นะครับผมเนาะ มาแล้วนะครับผมเหมือนเดิมนะ Hashtag นะครับผม ความสำคัญของประกันมะเร็งนะฮะ นะแล้วก็ ปุ๊บ add ไปนะครับหรือว่าจริงๆแล้วเดี๋ยว ลองคำว่า hashtag แล้วก็ลองดูครับ มันจะมีอะไรให้เราเลือกมั่งมะเร็ง เพราะบางทีเราก็ต้องดูนะครับว่าเนี่ยมะเร็งตัวร้ายนะครับผมเนาะเอามะเร็งตัวร้ายด้วยก็ได้นะครับผมแฮชแท็กที่มันมีใช้อยู่แล้วเนี่ยทุกท่านมันก็เป็นอะไรที่ส่งคลิปเราไปนะครับผมแล้วก็อัปโหลดตรงนี้มาเลือกตรงนี้เขาเรียกว่า select cover นะครับผมเนาะ select cover หมายความว่าเลือกหน้าปกครับรูปที่ลูกค้าจะเห็นนะเวลามันอยู่บนหน้าฟีดอะนะอยู่บน TikTok จะเห็นรูปแบบไหนเราให้เห็นรูปนี้เลยเนาะนะครับเลื่อนขึ้นไปนิดหนึ่งแล้วกด confirm หลังจากนั้นนะครับผมจริงๆของอาร์ตมัน add link ได้คือของอาร์ตเนี่ยเป็นในหน้า TikTok ด้วยนะแต่ว่าทุกท่านไม่ต้อง add link ครับนะฮะแล้วก็กดโพสต์ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ไป manage post ไปดูโพสต์สินะครับผม นะแล้วกลับไปที่โปรไฟล์ก็ได้ทุกท่านกลับไปที่โปรไฟล์ไปดูนะครับผมมันก็จะโชว์มาเป็น1วิดีโอในหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ นี่นะฮะ นะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็คือแบบเนี่ย ความสำคัญของประกันมะเร็งนะครับลูกค้าก็คลิกเข้าไปดูนะฮะก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ นะเขาสนใจเขาก็จะส่งข้อความหาเรานะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่าไม่ค่อยได้หรอกครับผมลูกค้านะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ลงไว้ให้มันครบ channel นะครับผมเนี่ยวิวมันก็เยอะอยู่ครับบางวิวเนี่ยบางวิวนี่บางอันนี่ก็วิวเยอะนะทุกท่าน เนี่ย400 500นะครับผมนะบางอันเป็นพันเลยนะฮะ แต่ว่าสู้พี่ๆหลายๆคนไม่ได้นะของอาร์ต TikTok เนี่ยอาร์ตไม่ค่อยมีระเบียบกับมันจริงนะครับผม เนาะไปทำที่ YouTube ทำที่อะไรซะส่วนใหญ่ นะครับเนี่ย400 500วิว200วิวนะครับผมเนี่ย2,000วิวก็มีนะครับผมเนาะ2,000วิวก็มีแล้วแต่ช่วงแล้วแต่อะไรของเขาเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ใจมันเท่าไหร่นะครับ TikTok ก็ลงไปให้มันครบองค์ประกอบนะครับผมเอาไว้สอนทุกๆท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็ลง TikTok ไว้ด้วยนะครับผม